อ้วนว่ากันทีหลังตอนนี้กิน
กินเห็ดหักเห็ด เอา เห็ดกรอบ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 
ของกิน
อร่อย
ของกิน
เคี้ยวเสร็จก็ออกหวานหวาน กินเถอะหิวเนาะ ถุงละกี่บาทนะป่ะ
จำไม่ได้แล้ว
ซื้อมาจากไหนอะ
สั่งเขา
แสดงว่าเขาคลุกแล้วก็ปรุงรสแล้วก็อบกรอบแล้วเนาะ
อืม
สั่งในเว็บเหรอ
อืมนี่มนลองดูหน้าซองมาดู
ทดลองกินเหรอ